อารมณ์ประมาณเชฟเลย
ผมนึกว่าเชฟเอียนมาทำเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เชฟเบียร์อันนี้เชฟเชฟเชฟลียอง
เชฟเอียน
เชฟลียองเชฟลียองอ้าวเฮ้ยไฟไหม้กระทะเฮ็ด
เอา ไม่
อัสสลามุอะลัยกุมชาวซารานองฮาลองชิลกลับมาพบกับเราอีกครั้งในบริบทที่มันแตกต่างไปตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดที่เป็นตำนานเว้ยแถวแถวหนองจอกหรือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำหรับคนหนองจอกไม่ต่ำกว่าสิบปีนั่นก็คือตลาดบาแลกีแวะ
ยี่สิบผมว่าได้
ยี่สิบได้บาแลกีแวะ market นี่
เออแต่เสื้อคุณสวยว่ะ
ผมก็ชอบปักหมุดไปได้ที่ on my head เลยนะนี่ไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่ชอบส่วนตัวบางทีจะส่งมาใช้ก็ได้นะล้านลาเลยเว้ยตลาดบาแลกีแวะเนี่ยมันจะอยู่ประมาณคูขวาทะลุคูซ้าย
ชอบจริง แถวหนองมนเลยนะ
หนองมนหน้ามึงดิทางคูขวาจะไปคูซ้ายแล้วก็มีตังประมาณสักร้อยหนึ่งอ่ะรู้เรื่องเลยจับต้องได้เลยบาแลกีแวะเราจอดรถตรงนู้นแล้วก็ผ่านมิเลเวอร์ด้วยเว้ยมิเลเวอร์สาขาแรกนี่ลูกชิ้นเขาน่าจะอร่อยพอสมควรอัสสลามุอะลัยกุมครับนี่
อ๋อ นี่อร่อย นี่ลูกชิ้นน่าจะอร่อย
อยู่ใกล้ๆกับตลาดน่าจะอร่อยเป็นตลาดเหมือนกับว่าเป็นตลาดชุมชนนานแล้วแหละผมอะแต่งงานมาสิบปีก็ผ่านตรงนี้มาแล้วสิบปี
จริงไหมเปิดตั้งแต่คุณมาแต่งงานแล้วนะ
เออ แล้วก็ก่อนผมอีกน่าจะประมาณสักคุณแต่งงานมากี่ปี
สิบสอง
แล้วมีบาแลกีแวะยัง
มีแล้ว
มีแล้วสิบสองเดี๋ยวก่อนกูหาใครที่มันแต่งงานเยอะกว่านี้อีก
เออ นี่ถามถามเชียร์เลย
เออไปกุ้มครับ บาแลกีแวะนี่กี่ปีแล้วตลาด
กี่ปีแล้วครับ
ไม่รู้เหมือนกันแต่นานแล้วนะ
นานนะ
นานแล้วนี่นี่บางยีเขาขายนี่ไส้กรอกข้าว
ไปก่อข้าวนี่
สุดยอดไส้กรอกอีสานแห่งตำนานแล้วร้านก็จะรันเต็มไปหมดเลยเฮ็ดกูว่าต้องเจอ
เออ
เอฟ ซี บ้างแหละไล่ทีละซอยเลยดีกว่ามันเป็นตลาดบ้านๆไก่ทงไก่ทอดไก่สดปลาดุกเค็มปลาริวกิวไส้กุ้มครับปลาริวกิวปลาเค็มไม่ใช่ไส้กุ้มเออนี่ข้าวโพดนี่กล่องละยี่สิบเองขออนุญาตถ่ายนะจ๊ะนี่ยี่สิบเป็นฝักก็ยี่สิบอัสสลามุอะลัยกุมเอาเป็นฝักถูกกว่าอีกไอ้เฮ็ดห้าบาท
นี่มีครบเลยนะ นี่ข้าวโพดอืม มุสลามครับ เท่าไหร่นะครับอันนี้ อันนี้สิบห้าบาท
อันนี้สิบห้าสิบห้าเป็นกล่องยี่สิบใส่มะพร้าวด้วย
อ๋อมีมะพร้าวมีน้ำตาลพร้อมพร้อมกินเลย
เออมีมะพร้าวด้วย แล้วมึงหันไปด้านหลังดูดิ
นี่นี่นี่
นี่ ขนมกล้วยห้าบาท
นี่ ห้าบาท
ห้าบาททุกอย่างขนมเทียนขนมกล้วย
เออ
ขนมใส่ไส้เออ
อันนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อ
อ๋อ
ที่เนี่ยนานแล้วเนอะ
นานเลย
นานแล้วเออ
ยี่สิบปีถึงไหม ได้ใช่ไหมครับอ๋อ
ได้นะ เอายี่สิบปีได้เห็นไหมล่ะเข้าไป
เออโอ้ยมีครบนะแบบเออนี่มีกิฟต์ชงกิฟต์
เออมีครบนี่อะ นี่คลิปตรงคลิป อันนี้ทุกอย่างยี่สิบทุกอย่างยี่สิบเออเนี่ยเมียกูแฮปโคตร
gift set ป่ะเขาเรียก เออ
happy เลยเงี้ยเฮ็ดอยู่เงี้ยเป็นวันหุ้ยนั่นร้านเลยวะ
นี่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 
อันนี้ผลไม้ผลไม้ผลไม้ที่มีอันนี้ร้านอันนี้ร้านดังนี่ร้านดังทาโกยากิโอ้ยมือละวิงเลยนี่
ผลไม้ก็มี โอ้ยร้านนี้ดู โอ้ยร้านดัง นี่ดูลูกค้าดิดูลูกค้าดูลูกค้าดิ
มือละวิง มือละวิงเลยมือละวิงเลยเขาขายคำละห้าบาทเนี่ยสิบลูกฟรีหนึ่งลูกนะเฮ็ดนะร้านนี้ยีชื่ออะไรนะจ๊ะ
อ๋อ
นี่ซูชิพ่นไฟอินดี้
ไอ้
บวศูนย์สองเขาเป็นรุ่นพี่เรารุ่นพี่เราเขาชื่อนิไซตูนใช่ไหมเออเจอในเฟซบ่อยๆอันนั้นไส้แก้วอย่างเด็ดมึงดูดิไส้แก้วอย่างเด็ดเริ่มคนแล้วเป็นคาบงคาโบอะไรครบเลยแล้วสามกล่องร้อยจับต้องได้ไอ้เฮ็ด
อ้าวว่าคุณสอง ใช่ใช่ นี่เป็ดพะโล้อันนี้เป็ดพะโล้ เออใช่ไหมครับ นี่นี่สี่สิบบาทเอง
สามกล่องร้อยฮะ
ติ๊กเกอร์มีไหม
ติ๊กเกอร์จ้ามีจ้ามีมีเจอเอฟซีแล้วไอ้เฮ็ดเออเจอ
แจกติ๊กเกอร์เลยแจกติ๊กเกอร์แจกติ๊กเกอร์
เอฟ ซี อ่าซาลองจ้าเออ
อ๋อ
มึงดูไส้เป็ดอันนั้นน่ะของโปรดกูเลยเนี่ยตรงนั้นน่ะ
อ๋อแสดงว่าคุณมากินบ่อยตรงนี้
โอ้เออไส้แก้วตรงนั้นน่ะจ้ะ
เนี่ยนะ
เอออันนี้ก็เด็ดเหมือนกันนี่
นี่ก็เด็ดนี่ก็เด็ด
เออแล้วมึงหันไปดูข้างหลังละลานตามากเลยนั่น
นี่นี่
นี่พ่นไฟแล้วบางขอทายหน่อยวันนี้พ่นเป็นคำที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะเนี่ยบางบอกเป็นร้อยแล้ว นับไม่ถ้วนอ่ะไอเฉาก๊วยนมสดอาซากุ้มครับยำปลาดุกฟูละลานตาอันนี้ชุดเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
อ๋อ นี่นี่นี่ นี่นี่อะไร ยำปลาดุกฟู
หกสิบจ้ะอุ้ยราคาไม่แพงนะที่นี่ราคาดี
เออนะ
ราคาดี
อันนี้โรตีโรตี
ฝั่งซ้ายเป็นโรตีโรตีอันนี้แผ่นเท่าไหร่จ๊ะเนี่ยโรตีอ่ะ
น้ำตาลสิบบาทครับ
สิบบาทมัตตบะเท่าไหร่จ๊ะเอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่อ้าวใส่กุ้มจานนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะละก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่มะละไม่ใช่กะมะไหลใช่ไหมจ๊ะ
เอาขอบคุณมากครับ
ไก่มะละเยอะเลยแน่นๆเลยเครื่องแน่นๆเลยนี่ยีบอกเครื่องแน่นๆจะหมดแล้วเนี่ยกูดูทรงเนี่ยใกล้จะหมดแล้วเนี่ยอันนี้ขนมขิงในตำนาน
เยอะเลย เออ นี่นี่นี่ โอ้โห
ก็อยู่ในหนึ่งของตลาดบาแลกิแวะ
ชิ้นละห้าบาทรวมได้ค่ะ
นี
อ๋อรวมได้นี่
่รวมได้หมดเลยอ๋อนี่มาจากเทพยาใช่ไหมจ๊ะบังลี่ใช่ไหมจ๊ะเอ้ย
นี่นะ อ๋อ กลัวกระแขมกลัวกระแขม่
นี มึงลี่ แถวว่า
แสดงว่านั้นเราเจอกันที่งานงานแต่งไหม
ใช่
ใช่อ๋อดีจำได้
ไม่กุ้มครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับอ๋อ
สลามครับนี่
อัสสลามุอะลัยกุมสติ๊กเกอร์มีจ้ะโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเออผัดหมี่กะทินี่โบราณเลยโบราณ
อ๋อ โบราณนี่น่ากินนะมันคู่กับอะไรแกงเลยแกงเผ็ด
อันนี้แกงเผ็ดดิยังกินกินกับแกงเผ็ดฟัก แกงเผ็ดฟักแล้วก็ปลาดุกเค็มโอ้โหอย่างเด็ดเลยเลื่อนมานี่ขนมอันนี้ขนมเปียกปูนกะทิสดถ้วยละสิบห้าขนมอันนี้ถุงเท่าไหร่จ๊ะเนี่ยเฮ้ยไอ้เฮ็ดสิบบาท
โอ้ย ไหนเนี่ย
นี่ สิบบาทมีตังร้อยนึงอ่ะ
ใหญ่เท่าหน้าคุณเลย
เออร้อยนึงได้สิบถุงของ
ถ้ามีหนึ่งพันบาทอะได้กี่ถุง
ก็ได้ร้อยถุงดิหมื่นหนึ่งก็ได้พันถุง
ร้อยถุงเลย โอ้ได้
เออคุ้ม
คุ้มเลย
เออถุงละสิบบาทมีร้อยหนึ่งมาบาลกีแวะ happy เลยเว้ย
เออ happy เลยนี่ดูว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้สโมกี้ไบนี่
เลื่อนมาทางด้านซ้ายหน่อยอันนี้ โอ้ยยาวๆเลยไล่ยาวๆเลยนี่
ยาวๆเลย
นี่เมื่อกี้ใส่กุ้มจ้ะเมื่อกี้ดูเขินๆนะ
นี่
<laughs> ขอบคุณมากครับ เลื่อนมาผลมงผลไม้ผักสดเออมาครบถ้วนสมบูรณ์มาหมดเลยแบบแกะในกล่องเท่าไหร่จ๊ะเนี่ยเฮ้ยยังถูกเลยกีวีนี่ก็ยี่สิบห้านะนี่เออกีวีถ้าไปอยู่บนห้างนี่ลูกนึงโอ้โห
ผลไม้นี่ทั้งแถบเลยนะ นี่นะอันนี้ยี่สิบห้าใช่ไหม
ยังแพงไม่รู้
เท่าไหร่
โอเคเลื่อนมานิดนึงเว้ย
อ๋อนี่มีขนมปังขนมปังด้วย
อันนี้เป็นขนมปังอันนี้ประจำเลยร้านที่ผมซื้อประจำเลยอันเนี้ย ให้ทายเท่าไหร่
ผมว่ายี่สิบ
สิบบาทเนี่ยอันเนี้ยสิบบาท
เนี่ยนะ แถบนี้สิบบาทหมดใช่ไหม
สิบบาทหมดเลยสิบบาทหมดเลยและอันนี้ชุดเท่าไหร่จ๊ะ
โอ้โหย
ยี่สิบบาททั้งหมดเลย โอ้เบานี่ก็ยี่สิบเองอันนี้ลูกชิ้นไม้ละห้าบาทป่ะไม่รู้
นี่เผานี่นี่ ไม้ ไม้ละหกบาทครับ
หกบาทหกบาทนี่ย่างกันมือระวิงเลยอันนี้ข้าวต้มปลา
อ๋อ นี่ข้าวต้มปลานี่
คนแก่ๆเขาไม่กินพวกไก่พวกเนื้ออะไรเงี้ยกิน
เออไม่เดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็กินปลานะ
เออกินปลาอันนี้ข้าวต้มปลาชุดเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย สี่สิบบาท้ใช่วะคนนั้นใช่ไหมจ๊ะนั่นแหละไอ้วะคนที่ขายตลาดสิบหกนั่นแหละ
โอ ย อ๋อ
เออ
วันนี้แชร์เขาไปขายที่สวน
อ๋อริมสวน
อ๋อริมสวนเอ้ยเรากำลังจะไปริมสวนอยู่พอดี
ใช่อ๋อ เดี๋ยวไปเจอแชร์เป็นต้มยำปลาทะเลอ่าเป็นปลาทะเลมีทั้งกระดูกแล้วก็มีทั้งเนื้อ
จ้าอ๋อ อันนี้ชุดเท่าไหร่จ๊ะ
หกสิบ
หกสิบ
หกสิบบาทเขาพูดแล้วเฮดเขาพูดแล้วเฮดอันนี้เป็นพวกไก่ป๊อปพวกอะไรพวกเนี้ยเต็มไปหมดเลยเขาเรียกว่าของกึ่งสำเร็จรูปผลไม้เต็มไปหมดเลยสับปะรดสับปะรดแตงโมเออมาได้ครบใส่กุ้มครับ
ไก่ป๊อปพวกไก่ป๊อปก็มี เออโอ้ยมาที่เนี่ยครบอ่ะ นี่ไม้
อันนี้เป็นขนมปังปี๊บถุงละยี่สิบอันนี้เป็นโบราณโบราณหน่อยนะขนมเบื้องฮาลานกรอบฮาลานฮอตแจนฮอตแจนสามห้าสามแก้วร้อยนี่โหดูดูไสดๆใหม่ๆแป้งบางกรอบเออแต่เนี่ยแต่พอเราซื้อปุ๊บเขาเพิ่มให้อีก
ขนมปังปี๊บ นี่ โอ้ยแก้วเขาล้นนะเขาไม่ได้ไข่ใส่พอดีนะ เพิ่มไม่อีก
เออนี่ยีบอกมึงกูบอกมึงตอนไหนเนี่ยขอบคุณนี่ยีจ้ะครับ
โอ้ยแกงน่ากินอ่ะด้วย
โอ้ยเป็นแกง อืมอันนี้เป็นแกงมาแบบครบเลยมีทั้งต้มจืดต้มแกงพงแกงเผ็ดต้มซุปเต้าหู้แกงจืดอันนี้ผัดพริกไก่ใช่ไหมจ๊ะไก่แก่ๆเลยใช่ไหมจ๊ะเนี่ยเนี่ยไก่หนึบๆอ่ะไก่หนึบๆหนังหนึบๆอ่ะเออ
โอ้ย เนี่ยนะ
นี่แล้วกับข้าวไปคนน้อยพักนี้
นี่โตบอกว่าฉันละเศร้าเหลือเกินคนมันน้อยวะเออ
โอ้ ย เออ
จริงธรรมดาเต็ม
จริงเออธรรมดานะกูไม่ไหวจะตากหรอกนู่น
เออ นู่นน่ะ
เดี๋ยวนี้คนน้อยนะเศรษฐกิจไม่ดีนะเออ
อืม อืม
เดี๋ยวนายกเขาก็มาแก้จ้ะอันนี้มีหอยจุ๊บโอด้วยเฮ็ดมีทั้งไก่ทั้งเนื้อเดี๋ยวก่อนไล่มาเลย
เอาอะไรอยู่ ไหนไหนนี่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 
อ๋อมีหัวสปาแซลมอนด้วยเหรอ
ผมแข่งชอบไหมนี่
โอ้นี่ยำต้มไอ้เล็บมือนางไหนต้มยำหัวเปอร์แซลมอนก็มีอยู่ต้มยำ
เล็บมือนางเล็บมือนาง
head แซลมอนเว้ยโต๊ะบอก
แซลมอนเฮด
แซลมอน head นี่แซลมอน head โอเคขอบคุณโต๊ะมากจ้ะ
เออ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราลัดไปทางนี้ดีกว่าอันนี้ไปแล้วอ่ะระหว่างย้ายซอยเว้ยเดี๋ยวขอลองท้องด้วยเนื้อทุบสินธรก่อนเนื้อทุบสินธรเป็น best seller ของอาณาจักรสินธรสโลแกนของเขาก็คือนอมทุกคำชำทุกชิ้นต้องสินธร ขอบคุณมากเลยขอบคุณบางยีนกขอบคุณบอสใหญ่ของเรามากเดี๋ยวค่อยกินนะบางนกนะใจเย็นจ้ะโอเคเดี๋ยวกินแน่นะจ๊ะบางนกจ๋าอันนี้คือเครื่องตัดสุนัขขีบไร้เลือดโดยอัสลามเมดิคอลคลินิกเซ็นเตอร์อยากจะให้ลูกหลานของท่านเนี่ยตัดสุนัขแล้วมันก็ happy กับการตัดไม่ต้องไปกังวลเรื่องบรรยากาศใดๆทั้งสิ้นเนี่ยลองทักเข้าไปหาดูนะที่อัสลามเมดิคอลเวชกรรมและตอนนี้ไวรัลมากเลยสำหรับการตัดจจูของสถานที่แห่งนี้เว้ยเข้าไปทักในเพจได้เลยนะจ๊ะแล้วก็อันนี้คือน้ำยาเคลือบสีรถเว้ยเป็นน้ำยาเคลือบสีรถของ Clean Square อยากจะจี้อยากจะจุดอยากจะชัยตรงไหนที่มันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะอาดแล้วก็อยากจะปกป้องตรงนั้นเนี่ยเอาไอ้ตัวเนี่ยไปฉีดหลังจากล้างรถเนี่ยเป็น product ของ Clean Square นะคือไฮดราซิลมีส่วนผสมของคาดูบ้าพอลาฝุ่นมันเข้ามาแล้วมันก็กระเด้งออกจริงๆนะอันนี้เรื่องจริงเลยนะแล้วก็ไปหาซื้อได้ใน Shopee หากคุณนักรถคุณจะสะบดว่าเฮ้ยนี่มัน Clean Square นี่หว่าไอ้หวังโอเคไปไล่ซอยต่อไปดีกว่าซอยกุ้มครับ
สวัสดีกุ้งครับ
อ๋อเอาน้ำอ้อยสักสองขวดได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่า
เท่าไหร่ครับอันอันขวดเล็กขวดเล็ก
ขวดเล็กขวดเล็ก
บาทสิบบาท
สองขวด
เออเอามาเลยสองขวดมาขายทุกวันใช่ไหมจ๊ะเออสดๆเลยนะ
อันนี้ทำเองอย่าบัง
ทำเองโอ้ยนี่นี่น้ำตาลไม่ใส่
ทำเองใช่ป่ะใส่มิตรผลป่ะเนี่ย ไม่ใส่เอ้ยนี่เฮ้ย
มีแค่ความหวาน
เดี๋ยวผมชิมนะจะบอกว่ามีเปล่าเออชิมหน่อย โอ้ยเต็มเต็มเลยล่ะน้ำตาลน่ะ
หยอกหยอกหยอก
หยอกหยอกหยอกบางจะหยิบมีอิโต้แล้วเว้ยสดชื่นจริง
ความหวานอยู่ที่สิบห้าบิก
ๆสิบห้าบิตรู้อ๋อ
สิบห้าบิกของความหวานของ
อ๋อความหวานเขาวัดได้
เออ
หวานของผลไม้ครับผมมีเครื่องวัดความหวาน
เฮ้ยแต่ว่าไม่หวานมากจริงๆเว้ย
ไหนผมจะลองดิ
ที่ขายที่บาเลกับตลาดมุสลิมตลาดไทยมุสลิมตรงนี้แหละ
อ๋อ
มันหวานน้ำอ้อยเลยอ่ะ
ก็ดูด้วยกัน ไม่ผมจีบอ่ะปกติน้ำอ้อยอ่ะมันจะกระดกหมดขวดไม่ได้หรอกเพราะมันหวานจัดแต่อันนี้จบเอ็นจ็อบได้ขอบคุณบางยีจ้ะรอดูคลิปซารานองด้วยนะจ๊ะเคยดูไหมจ๊ะ
เคยเห็นฟังอยู่
เออนี่ไปดูด้วยนะจ๊ะ
ช่องนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวบางออกโทรทัศน์จ้ะอ่าโอเคขอบคุณมากครับฝากฝากทิ้งด้วยนะครับโอ้โทษทีโทษทีอ่า
ฝากฝากทิ้งเลยครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับเฮ้ยน้ำอ้อยดีว่ะ
เออ
เฮ้ย
สดชื่นเลยนะ
หวานหวานแบบไม่ได้แหลมมากอ่ะเป็นกระเพาะปลา
กระเพาะปลา
ราดหน้า
อ๋อ
เออราดหน้าแล้วก็มาที่ก๋วยจงก๋วยจั๊บโจ๊กโจ๊กบะหมี่เกี๊ยวโอ้ยครบเลยครบเลยอันนี้ครบเลย
โอ้ยครบเลย อันนี้เป็นพวก
อืม
ของทอด
เออเป็นเป็นพวกของทอดอันนี้
ชุบ ชุบแป้งทอดนะ
เป็นไก่ทอดไก่ทอดอะไรพวกเนี้ย
อ่า
ชุบแป้งอุ้ยเต็มเลยล่ะอันนี้เป็นข้าวเปล่า
ข้าวเปล่าซื้อได้เหมือนกัน
อัสสลามุอะลัยกุมจ้า
อะลัยกุมุสสลามครับ
นี่มีหลายข้าวเลยนะข้าวเสาให้ข้าวหอมข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวบัสมาตีด้วย
ข้าวเหนียวก็มีอ่า
บัสมาตีไม่มีนะอ๋อนี่ยีนี่ยีตกกระจายอู้ไม่ได้ขายนะ
อยากขายแต่มันไม่มี
มันไม่มีเอาเลื่อนมานิดนึงโอ้ยอันนี้ผัดหมี่แบบโบราณเลยเฮ็ดอันเนี้ยที่คนสมัยก่อนเขาชวินหาเลยผัดหมี่แบบเนี้ย
อ๋อ ใช่
อันนี้เป็นขนมครกอุ้ยแล้วดูหน้าเขาดิดูหน้าบางยีตอนแคะดิ
นี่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 
มึงดูหน้าเขาดิไม่หน้านมโคกหน้านมโคกไม่ได้ดูหน้าบางยี
หน้าใครหน้าหนู ผม ไม่หน้าบางที
นี่นมโคกมันอย่างเยอะมาเนี่ยนี่
นี่ นี่
นี่เนี่ยมันอย่างเยอะเลยโอ้้ย
โอ
ขายกล่องเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย โอ้ยี่สิบบาทเองยี่สิบบาทนี่ได้กี่คู่จ๊ะ หกคู่ยี่สิบเฮ็ดยังถูกเอาเลื่อนมานิดนึงปลาหมึกย่างไม้ละสิบบาทน่าจะสิบแถมหนึ่งกุ้ยช่ายทอดไม่กุ้ยช่ายนึ่งกุ้ยช่ายทอดฝั่งนี้ไอ้เฮ็ดเมียกูสั่งมาเลย
เออ เออ อ๋อเมียชอบซื้อร้านนี้
เออเมียชอบซื้อร้านนี้เอาโตเกียวให้
คุณภรรยา
คุณภรรยาห้าสิบจ้ะได้กรอบอีกห้าสิบ
ซื้อเท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งอ๋อทีละร้อยเลยนะ
เออ กิน ใช่ใช่นานๆผ่านทีกินไม่หยุดเมียกินไม่หยุดจริงๆขี้เกียจถือแหละแต่แม่งจำเป็นวายิบต้องซื้อเพราะว่าเมียสั่งเออนี่ขนมฝักบัวขนมโบราณโบราณที่เขาใช้กระทะทอดออกมาแล้วมันก็จะลอยออกมาเป็นฝักบัวนี่ยีขำมึงเอาอะไรมาพูดวะ
มัวไปเรื่อย
นี่ยีเขาขำมึงเอาอะไรมาพูดวะเด็ดจริงขอบคุณมากครับปลาทูนึ่งปลาทูนึ่งเมียมึงชอบทำน้ำพริกนี่เห็นซื้อโคกไปเป็นสิบสิบใบเลยอันนี้เหมาะเลยเข่งมาสิบสองบาทสิบสองบาท
อ่า บัตรทุนหนึ่ง ใช่ เข็มมังสิบสองบาท
สิบสองบาทปลาทูแมวไงคนละไปทอดกรอบๆเออ
อ๋อมีหลายราคามีหลายราคา
อันนี้เป็นพวกขนมไทยสังขยงสังขยา
แกงยี่สิบห้าบาททุกอย่างเลยค่ะ จะหมดแล้วนะคะ ดูก่อนได้จ้า ทุกอย่างในร้าน่ยี่สิบห้า
นี โอ้โหได้ยินไปยันนู่นสาราคูไอ้ ยี่สิบห้าบาทนี่
อุ้ย
ค่ะยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทเลยนะร้อยนึงมึงได้สี่อย่าง
อุ้ยอุ้ยนี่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 ผมไม่เมียผมยังชอบ
เออ เอาป่ะเอาป่ะ
เอาดิ
เอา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 ไปสิอันนี้สิบห้าล่ะ
นี่ผมเอานี่ผมชอบ
อันนี้สิบ อุ้ยอันนี้สิบห้าบาทนี่
อุ้ย
สิบห้าบาทมึงซื้อสี่อย่างเลยป่ะล่ะเหมือนกับทำเมียมึงทำอ่ะ เอาสี่
หมายหมายถึงสี่ถุงให้มันอยู่เยอะๆอ่าเรียบร้อยนะครับ
สี่ถุงเลยเออให้มันดูเยอะๆเออ ขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อนี่มีตับทอดเนื้อทอดสมองก็มีนะ
สมองคุณต้องเอาแล้วคุณต้องเอาแล้ว
นี่ นี่สมองไอ้เฮ็ดกูไขมันขึ้นเออนี่สมองอาต้มแซบเนื้อทอดตับทอดนี่มาจากไหนจ๊ะเนี่ยร้านแถวมาโอ้ท่าอีทโอ้ยต้นตำรับเลยรับรองได้และอันนี้
โอ้ท่าอีด โอ้ถ้าเรื่องเนื้อนี่ต้องท่าอีด
เออต้องท่าอีท เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
โอ้ อ๋อขอบคุณมากโอ้ยพอแล้วจ้านี้ อร่อยอืมอ่ะมาที่ก่อนนี่ยีเขา เขาทำวากัปให้เราเว้ย
สวัสดีครับ
เขาสอดกอพูดผิดขอบคุณมากจ้า
อันนี้อะไรเนี่ย
ต้มปอดกะทิปอดนี่นี่
อ๋อ
นี่จะหมดแล้วมาจากท่าอิฐเลยเหรอจ๊ะเออหาซื้อหาท่าอิฐแท้ที่นี่จ้ะ
อ๋อ
อ่าจ้ะอัสสลามุอะลัยกุมจ้าใช่จ้า
มุสลามครับ
นี่มาเดินเล่นใช่ไหมจ๊ะ เอาเดินจริงโอ้นี่ยีมาช้อปปิ้งวันยีเดินตามหลังนะ <laughs> ขอบคุณมากครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
สวัสดีครับ
โอเคของดีท่าอิฐก็มีเว้ยที่นี่
มาเลยครับร้านเลยนะชื่อร้านเลยนะ
และราคาไม่แพงด้วยนะราคาไม่แพงด้วย
ร้านนิยานี่ร้านนิยา
ไก่อบไก่ต้มไก่ย่างอันนี้ตัวเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย ตัวละร้อยห้าสิบเว้ยตัวร้อยห้าสิบสับเป๊ะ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 เลยโอเคเลื่อนมานิดนึงฝั่งนู้นอ่ะอัสสลามุอะลัยกุมครับผอ
ตัวละร้อยครับ มาสวัสดีครับ
เออกุ้มครับ มาช้อปปิ้ง <laughs> นี่จะหมดแล้วเหลือขาเดียว
เสียงเสียงเหมือนคุณก้นแล้วอะ
เสียงเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะบางยีข้างหลังดีใจกูจะได้กลับบ้านแล้ว <laughs> แกงส้มชะอมเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยเว้ยยำสาหร่ายเลยเขานี่ยีเขาหันมอง
ยำยำยำเลยยำ นี่บอกเลยยำเลยร้านกู
นี่ยีบอก นี่ยีบอกมึงเลยกูล่ะร้านนี้ร้านดังอยู่แล้วจริงๆอ่ะ
เลยร้านกู เออนี่
นี่เขาเพิ่งได้พักนะเนี่ยใช่ไหมจ๊ะโอ้เพิ่งได้พักเนี่ยร้านเนี่ยยำสาหร่ายขาวชุดละหกสิบ
ใช่ เออ
ดูไข่แดงเขาสิอย่างสดมึงเห็นไหมเนี่ยเขาก็ไป้ยำให้ได้เลยแยกบะแลกีแวะ
เนี่ย โอ ย ที่นี่เขาใช้จายาเขาไม่ใช้ยำยำไม่ใช้ไวๆนะ
เออ โอเคทุกอย่างฮาลาลหมดฮาลาลหมดใช่
ฮาลานหมดทุกอย่าง อ่า
มะนาวแท้ต่างหากนี่
ใช่อ่า
อ่าเป็นน้ำส้มน้ำส้มของกินเล่นผลไม้เออกล้วยทอดอันนี้น่าจะเจ้าเด็ดอยู่เลยกลิ่นใบเตยหอมขึ้นมาเลยเว้ยหอมขึ้นมาเลยอันนี้เป็นเนื้อย่างอ่ะใส่กุ้มครับ
นี่เป็นผลไม้นะครับแล้วก็เป็นน้ำส้ม หอมนี่ก็ใส่ใบเตยเนี่ยเป็นใบเตยอันนี้ กุ้มครับบางยี
ใส่กุ้มนี่พริกทียี่สิบห้าไม้มึงเห็นปะพริกเนื้อทียี่สิบห้าเนี่ยเราพริกโชยทีสิจ๊ะ นี่ไอเฮ็ดในเตาบาเลยล่ะล่วงล่ะ
นี่ นี่ซูชินะ
ซูชิย่างไฟชิ้นละสิบบาทโอ้ชิ้นละสิบบาทราคาดีราคาดีอ้าวเฮ้ยเฮ็ดร้านยำเช่าสองสองสองที่เลยเว้ยไม่พอไม่พอ
อ๋อสองล็อก
สองล็อกเลย
เออสี่ล็อก
สี่ล็อกอันนี้เอาไว้คั้นมะนาวฝั่งนู้นไว้ขาย
เจ้าเจ้าดั้งเดิมค่ะ
เจ้าดั้งเดิม่นี่
นี เจ้าดังเดิมคุณซันมาเนี่ย
มายี่สิบกว่าปีแล้ว
โอ
ยี่สิบกว่าปีโอ้ย
้ยแล้วเคยเจอกีแวะไหม
นะ
เคยเจอกีแวะไหม
เคยเจอกี่แวะไหม
เจอ
เคยเจอเหรอ
ไอ้บังอะนะ
กีแวะ
เออมา
ไอ้นี่นะจะเขาจะมีเป็นพวกข้าวยำไก่แซ่บน้ำตรงน้ำตกอ่าเทอริยากิบาร์บีคิวเกาหลีสี่ห้าถึงห้าสิบ
นี่แต่ผมหอมอ่ะ หอมไก่ฟัง
พร้อมหันหลังมาดูหันหลังมาดูหันหลังมาดูนี่คือโอ
นี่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 โอ้โหย้
ย โอ้ยเอ้าเขาบอกว่าแย่งซีนเว้ยเอ้ากลับไปเอ้าโต๊ะแย่งซีนอนุอนุอัสมาข้าวยำไก่แซ่บนะเฮ็ดเอออย่าจะทะเลาะกันนะจ๊ะสองร้านนี่อร่อยหมดเลยจ้ะเอออันนี้เช่าสองล็อกอีก้แล้ว
แย่งซี นี่นี่โอ ย
ล็อกสองล็อกตะกี้มึงเห็นแล้วเฮ็ดอันนี้ไก่ย่างเออ
เออ ไก่อบถังไก่อบถัง
ไก่อบถังไก่อบถังปลาทูจ้ะอ่าใส่กุ้งขาโอ้ตัวใหญ่ๆเว้ยเฮ้ยตัวใหญ่ๆเอออันนี้ปลาปลาโอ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 หันมาดูข้างหลังอันนี้เป็นแบบทอดแล้วเว้ยปลาสวายปลาดุกปลานิล
อันนี้ปลาทูนะครับโอ้ ตัวใหญ่เลยนี่มีปลา อันนี้ปลาโอปลาโอฮะ เขา ก็ร้านนี้เขาซื้อจากร้านนี้ไปทอดไหม
อ๋อซื้อร้านนี้มาทอดเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่
เอ้ามึงอย่าพูดไอ้เฮ็ด
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เฮ็ดมึงไม่รู้ตื้นลึกหนาบานมึงอย่าพูด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาแดดเดียวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
แดดเดียวปลานงปลานิลอ่า
อ๋อ โหยน่ากินนะ
น่ากินน่ากินกินกับข้าวร้อนๆน้ำปลานิดหน่อยนะอ่าเป็นกับข้าวแกงเขียวหวานพะโล้พะโล้อัสสลามุอะลัยกุมจ้าแกงทรงแกงส้มพะโล้พะโล้เหลือสามใบเองล่ะ
เออ วะอะลัยกุมุสสลามครับ
สามใบจ้ะ
สามใบนี่นี่ยีเขาบอกว่าเอามาสามพันใบนะวันนี้เหลือสามใบเว้ย ไม่ว่าจะตากไข่เขาฟักไม่ทันแล้ว
ร้านข้าวแกงสิบบาทมันไม่ยอมไป
เออ
ที่ไหนจ๊ะ
เรียกว่ารีสิบ
อ๋อ
อ๋อฮารูนเนื้อหอม
ใช่ครับ
อันนี้ฮารูนเนื้อหอม
นี่ครับแดดเดียว
อ่า อ่าอ่าอ่าชิม
อ๋อ
เออ
อ่า
นี่
นี่เนื้อ
ชิมชิม
นี่นี่นี่
นุ่ม
อ่าอ่าอ่าชิมอ่า
เอาลองชิมดูครับแบมือแบมือครับ
แบมือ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 
อ่า อ่านี่ก็ได้อ่าอ่า
อ่า
อืม
เป็นยังไงบ้างครับอร่อยไหม
โอ้ยังไม่เข้าปากเลยบัง
ไม่มีส่วนผสมของผงชูรสเลย
ครับ
อืมได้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 
อ๋อ
แดดเดียวค่ะ
ครับ
เอาเฮ้ยชิมดิ
บางชิมอีกบาง
อ่าอ่า
แบบแดดเดียวตากแดดกับไม่ตากแดดยอเสียไปแล้ว
อ่า เออ
เอา
ร้านแชร์ผมมาเป็นลูกชาย
เอาเอ้ย
อืม
เนี่ยร้านแชร์คนเนี้ย
เอสผมผมผมประจำเลย
อ่ายังไง
เออ
ผมผ่านซื้อประจำเลยแต่ก่อนแล้วเหมือนกับว่าเขา รถชนหรืออะไรเออ
ไม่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 ได้รถชนแกเป็น
ใช่ครับเขาเป็นมาร์คครับ
ฮะ
มะเร็ง
มะเร็งครับ
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อก่อนเคยขายตรงนี้สามสิบกว่า
ไปประมาณ
เออเออใช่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 อ๋อ
นี่คนนี้ยอมคนนี้เลย
โอ้อ๋ออ๋อ
อันนี้บุตรชายครับ
เอาขีดเท่าไหร่จ้าขีดเท่าไหร่จ้า
หกห้าจ้ะ
หกห้าเอาสามขีดจ้าเอาสามขีดเออเอาสามขีด
บางสามขีดเก้าร้อยเก้าห้าสองร้อยเลยไหมเดี๋ยวมาแถม
อ่าได้จ้าอ่า
กันรัก
ไม่คือผมเพิ่งรู้ว่าวะผมตามหาเขาอยู่
อ๋อ
ที่เนี่ยแล้วเขาหายไป
เนี่ยคือผมกลับมาขายได้ประมาณสองปีนะที่เนี่ย
เขาหายไป เออ
ไม่ใช่แล้วแล้วตอนที่ผมคุณมาซื้อที่หลังคุณไม่ได้รู้รูปเลยไง
ไม่รู้ไงไม่ไม่ไม่รู้ว่าร้านนี้ผมไม่ได้สังเกตรูปก็จะสังเกตแต่ ผมจะสังเกตแต่วะ สังเกตแต่วะอันนี้น่าจะหลายปีแล้วอะตั้งแต่ผมผมแต่งงานสิบปีอะผมจะซื้อกินประจำเลย
กล่องละสี่ห้าขีดละหก
เออ โอ้ยใจหายเลยนะเออเดี๋ยวดูอาให้ครับโอ้โห
นาฬิกาบางสวยนะฮะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วถ้าร้านไหนที่มีป้ายสีเหลืองๆแบบเนี้ยป้ายที่เขาเรียกว่าซารานองเนี่ย
ไม่ธรรมดา
นี่นะการันตีอะไรการันตีเรื่องอะไร
มันจะอร่อยแน่นอนเออการันตีเลยเรื่องว่าเฮ้ย happy แน่นอนเลยอันนี้มาเข้ามาในธีมของข้าวเหนียวมะม่วงชุดละยี่สิบห้าเว้ยข้าวเหนียวมูนยี่สิบห้าแล้วก็อะไรนะพีรพาสส่งสารไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ข้าวเหนียวสังขยาปลาแห้งเหมือนจะหมดแล้วนะเนี่ยแต่ว่าถ้ามาเร็วๆอ่ะจะมีทุกอย่างเลยจะมีทุกอย่าง
ไม่ใช่ พร้อมเพย์ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ขนมปงขนมปังจะเอออันนี้เป็นไส้กรอกปลาเส้นปลาเส้นทำเองโอเค
นี่ขนมปัง ครับเจอ
ขอบคุณมากครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ห้าสิบบาทร้านดังอันนี้ร้านดังอู้แล้วดูกระทะนี่เหมือนเชฟเลย
นั่นนั่นดูกับผ้าดิ
อารมณ์ประมาณเชฟเลย
ผมนึกว่าเชฟเอียนมาทำเอง
ไม่ใช่เฮ้ไม่ใช่ไม่ใช่เชฟเอียอันนี้เชฟเชฟเชฟลียอง
เชฟเอียน
เชฟลียองเชฟลียองอ้าวเฮ้ยไฟไหม้กระทะเฮ็ด
เอา ไม่
นี่
อ๋อเขาเริ่มด้วยไข่ใช่ไหม
มาละมาละ
อ๋อใส่อย่างนี้เลย
นี่ แล้วก็คั่วกลิ่นหอมๆกระทะ
มันจะมีไฟลุกไหมครับมีไฟลุกไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าจะหอมเลย
ไม่ลุก อ๋อ
หอมเลยเออ
นี่
ร้านเนี่ยเป็นร้าน เอฟ ซี เราที่ตลาดสิบหกแล้วก็มาขายที่ตรงนี้ด้วย
เนี่ยนางเอกของนี้
อันนี้นางเอกอันนี้
อ๋อ
เพราะนางเอกจะเป็นตัวนี้
นั่นเอง
นี่นี่ยีนางเอกอ่า
อ๋อ
ซากันล้อไทย
โอเคอย่าจากกันล้อขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตติดนะคะ
อ่า
เออนี่นี่น้ำพริก
นี่ มาแบบเรียบๆง่ายๆแต่ว่ารสชาติเขาจัดจ้านเว้ยร้านเนี่ยประมาณนี้เว้ยตลาดบาแลกีแวะตลาดที่มีเรื่องราวผมดูแล้วมันมีการสืบทอดรุ่นต่อรุ่นและแล้วผมว่ามันจะอยู่อีกต่อไปแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยจับต้องได้เลยเขาเข้าถึงคนที่อยู่ชนชั้นล่างถึงกลาง
อ๋อก็คือ
ราคาสวยหรูเลยเว้ยบาแลกีแวะแล้วเจอกันซานองฮาลองชิว